อินต่อเนื่องกับเคมีพระนาง ไทแทน มิ้ม ในมิวสิกวิดีโอ ฝนดาวตก สุดแสนโรแมนติกท่ามกลางท้องฟ้าและหมู่ดาวไปกับบรรยากาศงาน My Soulmate is METEOR Premiere Event จัดโดยค่ายเพลง 411 Music ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริที่เนรมิตดาดฟ้าเดอะพูบาร์ชั้น 6 โรงแรมนิโก้ กรุงเทพมหานคร โฮเทลนิโก้แบงคอก ซอยสุขุมวิท 55 ทองหล่อ ให้กลายเป็นโรงหนังกลางแจ้งยามค่ำคืนสไตล์สกายไลน์ฟิล์ม เปิดรอบพรีเมียร์ภาพยนตร์สั้นแนวแฟนตาซีเรื่อง My Soulmate is METEOR เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไททันมิมขีดล่าง My Soulmate is Meteor พร้อมโชว์เพลง ฝนดาวตก กันสดๆ ให้สื่อมวลชนและผู้โชคดีได้ดื่มด่ำพร้อมพระนาง ไทแทน TYTAN ไทแทนที่ประสาน ไทตันที่ประสาน ศิลปินชายเดี่ยวหนึ่งเดียวสุดครบเครื่องของค่าย เจ้าของเพลง ฝนดาวตก https://youtube.be/i8nel-i เพลงสุดเพราะที่กำลังครองใจและตกใครต่อใครเข้าด้อมมาทันเดอร์ ชื่อแฟนคลับของไทแทน เพิ่มขึ้นอีกมากมาย และนักแสดงสาวสวยน่ารักเลือดเหม่อนาคตไกลสุดๆ มิ้มรัตนวดีวงทอง เจ้าของบทแย้มจากภาพยนตร์สุดหลอนธี่หยดดาวรุ่งพุ่งแรง แห่งสังกัด GMMTV มาแสดงเป็นนางเอกร่วมด้วยก๋วยเตี๋ยวจตุพงษ์รุ่งเรืองเดชาพัฒน์ Creative Director ตัวแทนทีมผลิตหนังสั้นเรื่องนี้ หนุ่มแทนหรือมีชื่อจริงว่าไทแทนที่ประสานเกิดวันที่ 5 มีนาคม 1999 ปัจจุบันอายุ 23 ปี มีพี่น้อง 3 คนพี่ชาย 1 และพี่สาว 1 คนโดยหนุ่มไทแทนนั้นจบการศึกษาระดับมัธยมจาก Shrewsbury International School และจบระดับปริญญาตรีจาก University College London ดีกรีความเก่งนักเรียนนอก ไม่ธรรมดานะคนนี้ นอกจากนี้เขายังมีความสามารถหลากหลายด้านทั้งร้องเต้นร่วมทั้งเล่นเครื่องดนตรีได้อีกหลายชนิดเช่น กีตาร์เปียโนกลองไวโอลิน สำหรับจุดเริ่มต้นของวงการบันเทิงของหนุ่มไทแทนเริ่มจากที่ขาเป็นเด็กหนุ่มที่รักและหลงไหลในเสียงดนตรีและมุ่งมั่นฝ่าฟันและเดิน ตามความฝันในเส้นทางมาตลอด 10 ปีและความฝันของเขาก็เป็นจริงเมื่อกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริบอสใหญ่แห่ง 411 Music จับปลุกปั้นให้หนุ่มไทแทนขึ้นแท่นเป็นศิลปิน ซึ่งหนุ่มไทแทนเป็นศิลปินร่วมค่ายกับแอลลี่สาวสวยเสียงดีที่เพิ่งประกาศออกซิงเกิลเดี่ยวและโด่งดังไปเมื่อไม่นานนี้และหลังที่หนุ่มไทแทนนั้นเซ็นสัญญาของค่าย 411 Music หนุ่มไทแทนถูกส่งตัวไปฝึก skill การร้องการเต้น และการแต่งเพลงถึงประเทศเกาหลีเป็นจำนวน 2 ปีเลยทีเดียว บอกเลยเขาคนนี้มาแบบไม่ธรรมดามาพร้อมออร่าศิลปินสไตล์โอปป้าเกาหลีเกาใจมาแม่ โดยจัดให้ดูก่อนฉายจริงอย่างเป็นทางการในวันนี้ วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ทาง YouTube @411n แอบ spoil ว่ามีเซอร์ไพรส์เป็นตัวละครลับตัว secret เพื่ออรรถรสขั้นสุดจึงต้องขอเชิญไปติดตามชมกันเอาเอง